หลายๆ คนมีอาการเซ็งแบบนี้ไหมครับ เวลาสร้างบ้านหลังหนึ่งแล้วชอบมีคนหวังดีมาทักว่าทำบ้านทรงนี้ไม่ดีนะทำอย่างนู้นไม่ดีนะทำอย่างนี้ดีกว่า นี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่เจอปัญหาเดียวกันครับ ชอบมีคนมาทักว่าบ้านเป็นรูปทรงตัวยูทำไมถึงกล้าสร้างทำไมจะต้องเอาสระว่ายน้ำมาอยู่กลางบ้านทำไมต้องเอาบันไดไปอยู่หน้าบ้าน ไอ้ทักคนสองคนก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่พอมีคนทักมากขึ้นบ่อยขึ้น ก็เริ่มหวั่นใจไม่กล้าที่จะสร้างต่อ เจ้าของบ้านเองก็ไม่กล้าเรียกซินแสกลัวจะต้องโดนทุบโดนรื้อด้วยความที่เจ้าของบ้านรู้จักกับอาจารย์ในมหาลัยท่านหนึ่ง ซึ่งสนิทกับผม เพราะผมกับอาจารย์ท่านนี้เคยสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเดียวกัน ได้แนะนำให้ผมเข้าไปช่วยตรวจสอบและเป็นที่ปรึกษาของบ้านหลังนี้ เนื่องจากบ้านหลังนี้มีขนาดใหญ่มาก จึงจำเป็นที่จะต้องขอแบบบ้านทั้งหมดในการเช็คฮวงจุ้ย ถามว่าทำไมต้องใช้แปลนบ้านมาดูก็เพราะว่าเราต้องตรวจสอบจุดศูนย์กลางของบ้าน หรือที่เรียกว่าหัวใจบ้าน หากเราถือเข็มทิศเดินดุมๆเข้าไปในบ้านหลังนี้ รับรองครับว่าเราจะหาจุดศูนย์กลางเพี้ยนเป็นล้านเปอร์เซ็นต์เราจึงจำเป็นที่จะต้องนำอุปกรณ์เลเซอร์ที่แม่นยำซึ่งเคยนำเสนอในคลิปก่อนหน้านี้ ซึ่งผมพบว่าจุดศูนย์กลางของบ้านอยู่ที่ห้องโถงไม่ได้อยู่ที่สระว่ายน้ำแต่อย่างใด ผมใช้เครื่องมือเลเซอร์ลากส่วนต่อขยายไปที่สระว่ายน้ำก็คำนวณออกมา พบว่าสระว่ายน้ำวางผิดตำแหน่งจริงๆ ถ้าหากสระว่ายน้ำต้องทุบทิ้งทำใหม่ก็ต้องเสียเงินเป็นล้าน เจ้าของบ้านได้ฟังก็ช็อกสิครับ แต่ผมบอกมีทางแก้ไขที่ง่ายกว่านั้นใช้เงินเพียงหลักร้อย ลองคอมเมนต์กันมาดูว่าผมใช้วิธีอย่างไร